สวัสดีค่ะ อยู่กับเราในช่องแม่กำไรนะคะ นี่นะคะ หลังจากไลฟ์สดเสร็จนะคะ มาจับหอย <laughs> จับหอยจูบนะคะนี่ เลือกเอาแต่อันใหญ่ๆเด้อ
สั่งอะไร
<laughs> จับแถวนาเราเองนะคะ เพราะว่าแถวนาเราน้ำเยอะ ไหนดูหน่อย
นี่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 
นี่นะคะ หอยจูบนะคะ
หอยขมหอยขม
นี่นะ เท่านิ้วโป้งเลย อันนี้หน่อยไป เอาโยนลงคืน
นี่นะครับนี่ นี่ครับนี่หอยจูบครับหอยจูบ นี่นะครับโอ้ย เยอะครับเยอะนี่นะครับนี่ นี่นะครับ
แต่ลมแรงมากเลยนะคะ
ลมแรงครับเลย
ตอนเราไลฟ์สดไฟดับด้วย <laughs> เน็ตก็ขัดข้อง
นี่นะครับวันนี้มาเก็บหอยครับวันนี้ โอ้ยน้ำเขาน้ำเขาอีบูด นี่ครับนี่ หอย หอยหัวโตๆครับหอย เยอะแยะ โอ้โห หลายครับหลาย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  อีพ่ออีเมียเอ้ยหลายเลยครับพี่น้องครับพี่น้องขึ้นหอพี่น้องดิให้หลายนะสิ นะครับนี่ นะครับ เอามือจิ้มเอาเลยนะครับนี่ เพราะว่าเยอะครับนี่
เสียดายไม่มีแบตเขาอะ
ไม่ควรว่า ว่ามีแบตต้องเขา นี่นะครับโอ้ย นี่ นี่นะครับเต็มพลานอยู่ครับนี่ นี่ครับนี่เห็นไหมครับนั่น หอยครับหอย เยอะแยะครับนั่นอู้
อย่ายางแห้งมันสิตก
นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับนี่เห็นไหมครับพ่อพ่อแม่แม่ครับหอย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  หอยจุ๊บครับหอยจุ๊บ
หอยจุ๊บค่ะหอยจุ๊บ
หอยขมครับหอยขมนี่ครับเต็มเลยครับนี่ เอ้ เฮ้ย สอดท้ายก่อนนะเก็บหอยก่อน เยอะแยะมากเลยนะครับนี่
นี่นะคะ มีแต่หอยจูบเลยนะคะนี่ ลอยเต็มเลยนะคะ นี่เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะคะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ย อันนี้จะอยู่ข้างไอ้ข้างสระนะคะนี่ จะอยู่ในน้ำสระเลยนะคะตัวนี้ นี่นะคะ ตรงนี้ดูนะคะนี่ นี่นะคะ คือมีแต่น้องหอยทั้งนั้นเลยนะคะนี่น้องหอย เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะคะ ลมก็แรงเหลือเกินนะคะ ตอนนี้หนาวสั่นแล้ว โอ้โห โอ้ยตกตกตก นี่นะคะ เราก็เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวเล็กๆ เราก็ปล่อย ปล่อยต่อนะคะ เยอะมากเลยนะคะนี่ มีแต่หอย โอ้โหโหโห นี่นะคะ อ่านะคะ หอยเชอรี่ก็ตัวใหญ่ๆดีนะคะนี่ หอยจูบนะคะ หอยจูบ นี่นะคะ ตัวใหญ่ๆเลยจ้า นี่นะคะนี่ เขาจะอยู่ในหญ้าอย่างนี้นะคะนี่ นี่ เพราะว่าตอน ตอนกลางคืนเขาจะขึ้นนะคะ ตอนกลางวันเขาก็จะลง นี่นะคะ สามตัว เลือกแต่ตัวใหญ่ๆ นี่นะคะ ที่ใส่ของเรา <laughs> ว่าเราลงน้ำกับเขาไม่ได้นะคะ อากาศมันเย็น เราก็เลยนั่งเก็บอยู่ข้าง สระนะคะ นี่ อ้าว เดี๋ยวเรามาดูผลงานควานศิลป์นะคะนี่ อู้ย แม่แม่เอ้ย เต็มเลย ครึ่งครุเล็กไปเลยนะคะนี่อู้ย
นี่นะครับ
ตัวใหญ่ๆอ้วนๆอยู่นะคะ
ตัวใหญ่ๆอ้วนตึบเลยนะครับนี่
เท่านิ้วโป้นะคะ สุดยอดเลยนะคะนี่ เมนูพรุ่งนี้นะคะนี่ เมนูพรุ่งนี้
ฮะ
เฮ้ย
เราก็โอเคนะครับนี่หอย
เราจะมาดูนะคะเมนูวันนี้
หอย นี่นะครับ
โอ้ยขี้ดินออกหรือบ่
ออกแล้วครับนี่ เราเข้าใส่สูตรสูตรลับเข้าครับ ถอยครับถอย เข้าใส่ใส่ ใส่สากครับเข้าใส่สาก ใส่สากโคเล่โคเล่คืออะไรครับนี่ อย่ามือกวนมาง่ายนะครับมันสบายนี่ เอาสากโคเล่โคเล่ครับ ล่างแค่สองน้ำครับ ทอดครับ นี่ครับหอยเห่าครับนี่ สิล่างต้มนะครับนี่ ล้างออกหอยขาวจุนพูน นี่ครับนี่ หอยครับหอย ก็สิใส่สมน้ำนะครับใส่สมใส่สิงไข่ใส่เกียร์
นี่นะ อุปกรณ์ในการต้ม เป็นเครื่องในการต้มนะคะ
ครับ
จะล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ
นี่ไว้ใหญ่ๆเลยครับเนี่ย โอ้ หอยครับหอย ต้มหอยครับวันนี้ต้มหอย
อ่ะนี่นะคะล้างเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องลงไปแล้วนะคะ เครื่องหอม อ่า อันนู้นก็จะเก็บไว้กินมื้อหลังนะคะ นี่นะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะนี่
หอยนาหอยธรรมชาติเราไม่ได้เลี้ยงนะครับ อยากไปอิ่ม
ต้มเลย
นะคะ
ต้มหอย
เรียบร้อยแล้วต้มหอย อ่ากว่าจะกิม จะซิมแล้วนะคะ จะซิมแล้ว
โอ้เอาคุณคุณ บ่บ่มีขี่เขาหน่อยครับ
อืมแซ่บ
เยี่ยมโอ้ สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยเขาว่าสุดยอดเลย
นี่นะครับ อร่อยครับอร่อย ดูกอ่อนๆ มันน้อยๆ แซ่บ
อือหื
อืม
ออ่าขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราช่องแม่กำไรด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ